สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาคุยกับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะครับ เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากการเสียบยอดฝรั่งนะครับ แล้วก็ ในวันนี้จะมาคุยกันว่าการเสียบยอดฝรั่งเนี่ย เราจะมีวิธีการพันกิ่งฝรั่งแบบไหนนะครับ ถึงจะถึงจะทำให้การเสียบยอดฝรั่งนี่ติดดีขึ้น แล้วก็ลดโอกาสการคายน้ำได้ดีมากขึ้นนะเราจะมีวิธีการพันยอดแบบไหน แล้วก็ใช้วัสดุแบบไหนในการที่จะพันยอดนะครับ ลำดับแรกนะครับในการที่เราจะ พันยอดเนี่ยเราก็ได้ ต้องได้กิ่งมาก่อนนะครับ กิ่งที่เป็นอันนี้ผมสาธิตนะครับ ก็คือเป็นกิ่งสีเขียว เวลาริดริดกิ่ง เวลาเราได้กิ่งมาเนี่ยเราจะริดใบเนี่ย ช่วงของเนี่ยช่วงนี้นะครับ ช่วงของ ซอกใบที่มี ตาที่จะแตกออกมาเนี่ยเวลาเราริดใบให้เราริดแบบนี้นะครับ เราริดหักแบบนี้ นะครับคือบางท่านอาจจะใช้มีดก็ได้ แต่ว่าใช้มีดเนี่ยมันอาจจะทำให้ เวลาเราเฉือนใบออกเนี่ยมันจะไปโดนมันจะไปโดน ยอดของมันนะครับ ยอดที่จะแตกมาเนี่ยอันนี้ถ้าเราใช้มือริดออกแบบเนี้ยอัตราการที่จะโดนยอดที่จะแตกออกมาเนี่ยมันก็มีน้อยนะครับครับ เมื่อเราเมื่อเราริดใบออกได้กิ่งแบบนี้แล้วนะครับ ในการเลือกกิ่งที่เราจะพันเนี่ยเราก็เว้นไว้สัก สองข้อตานะครับข้อหนึ่งข้อตาสองข้อตาหรือว่าถ้าจะเอาด้านล่างก็ได้หนึ่งซองนะครับ เว้นไว้ให้ให้ได้สัก สองข้อตานะครับ ในการที่จะเสียบ ครับ เมื่อเราได้กิ่งมาแล้วก็จะมีมันสองข้อตาหนึ่งแล้วเราก็สองครับด้านด้านบนนะครับ ให้เราเนี่ยด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเว้นไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเซนครับประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเราพันกิ่งเนี่ย ในการนำไปเสียบเนี่ย การที่จะแตกยอดเนี่ยถ้าเป็นวิธีการเสียบยอดเนี่ยเขาจะแตกจาก ยอดด้านบนก่อนครับแต่ถ้าหากเราเสียบนานไปเนี่ยถ้ามีการคายน้ำเยอะขึ้นเนี่ยยอดด้านบนจะค่อยๆเหี่ยวลงมานะครับเนี่ยเขาจะเหี่ยวจากด้านบนลงมาเลยครับ ดังนั้นเวลาเราตัดเนี่ยเราอย่าตัดชิดตรงช่วงตาที่จะแตกมานะครับเราก็เราก็ตัดขึ้นไปด้านบนประมาณสักหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเซนนะครับตัวนี้ เผื่อว่าเวลาเขาแตกตาช้าเนี่ยเขาจะได้ ยอดด้านบนจะได้เหี่ยวลงมาช้าๆแล้วก็ถ้าหาก เนื้อเยื่อติดกันแล้ว ยอดเขาจะได้เจริญออกไปเลยนะครับแต่ถ้าเราตัดสั้นเนี่ยถ้าเนื้อเยื่อติดกันช้าเนี่ย ยอดที่เรานำมาเสียบเนี่ยแตกตาช้าเนี่ยเขาจะเหี่ยวมาถึงตรงนี้พอเหี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยตาเขาจะไม่แตกเลยครับเพราะว่าการระเหยของน้ำเนี่ยทำให้กิ่งของเขาแห้งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับกิ่งก็จะกิ่งที่เสียบก็จะไม่ติดหรือว่าอาจจะมาแตกตาด้านล่างแต่ก็แตกช้ามากนะครับมาดูวิธีการพันกิ่งกันเลยนะครับที่นิยมของเกษตรกรเนี่ย ก็มีการพันกิ่งอยู่ ไม่กี่แบบนะครับแบบแรกที่ผมจะมานำเสนอก็คือเป็นการพันกิ่งแบบ ใช้พาราฟิล์มนะครับ อันเนี้ย อันนี้เป็นพาราฟิล์มครับพาราฟิล์มตัวเนี้ย พาราฟิล์มเป็นแบบนี้นะครับ พาราฟิล์มเนี่ยผมซื้อมาจาก Lazada เนี่ยก็ประมาณสักรวมส่งนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็ไม่แพงครับมันจะเป็นแผ่นประมาณสักฝ่ามือหนึ่งแล้วที่เห็นเล็กๆเนี่ยก็คือผมมาตัดออกนะครับตัดออกเพื่อใช้ในการพันยอดในการใช้พาราฟิล์มนะครับเราจะไม่ใช้ด้านด้านที่อยู่ด้านนอกนะครับเราจะใช้ด้านที่ติดกับกระดาษนะครับพาราฟิล์มเนี่ยด้านนี้จะเป็นแผ่นที่มีลักษณะยืดหยุ่นได้นะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นกระดาษในการติดกันเหมือนกาวสองหน้าเนี่ยครับในการใช้พันกิ่งเนี่ยเราจะใช้ด้านนี้นะครับด้านที่ติดกับกระดาษเนี่ยเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย เ เราอาจจะใช้มือจับหรือว่าไปโดนอะไรมานะครับทำให้อาจจะมีเชื้อโรคได้เราก็ต้องใช้ด้านไหนที่ที่ติดกับกระดาษที่ลอกออกมาใหม่นะครับอันนี้นะครับในการพันพาราฟิล์มนะครับเราก็ จะพันจากล่างขึ้นบนหรือจากบนลงล่างก็แล้วแต่นะครับในการพันพาราฟิล์มนะครับไม่ต้องพันให้ ยืดมากนะครับก็คือเวลาเราพันเนี่ยเราก็ให้ ดึงเขาให้ยืดพอประมาณนะครับถ้ายืดมากเนี่ยเวลาที่โดนแสงแดดเยอะๆเนี่ยพาราฟิล์มเนี่ยเขาจะ แตกง่ายนะครับพาราฟิล์มจะแตกง่ายทำให้ กิ่งเนี่ย คายน้ำได้มากขึ้นแล้วอัตราการติดเนี่ยก็จะลดน้อยลงครับ พันแล้วก็จะพันแบบนี้แล้วก็เว้นด้านล่างไว้นะครับเว้นช่วงนี้ไว้นะครับเพื่อที่เราจะ ปาดแผลแล้วก็นำไปเสียบกิ่งครับ เมื่อเราปาดแผลเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเสียบกิ่งแบบนี้ครับด้านล่างเนี่ยด้านล่างที่เราเสียบเนี่ยเราจะใช้เทปพันกิ่งนะครับในการพัน ครับ เมื่อเราปาดแผลสมมุติว่าเรานำไปเสียบกับต้นครับด้านล่างของแผลเนี่ยนะครับที่เราปาดแผลแล้วก็นำไปเสียบกับกิ่งของ ที่เป็นต้นที่เราจะเปลี่ยนยอดเนี่ย ตรงเนี้ยให้ให้เราใช้เทปพันกิ่งพันก็ได้หรือว่าเอาเชือกปอฟางพันก็ได้แต่แต่ก็พันให้ดีอย่าให้อากาศเข้าได้หรือว่าน้ำซึมเข้าได้น้อยที่สุดนะครับตอนนี้ตรงแผลเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการที่เราใช้พาราฟิล์มพันเนี่ย จะมีข้อดีก็คือว่าการใช้พาราฟิล์มเนี่ยจะทำให้ลดการคายน้ำของกิ่งได้ได้ดีกว่าการ ใช้เทปพันกิ่งหรือว่าการใช้วัสดุอย่างอื่น แล้วก็เวลาแตกยอดเนี่ยตรงเนี้ย ยอดเขาจะแทงทะลุพาราฟิล์มออกมาเลยเราไม่ต้องไปแกะไปทำอะไรเลยเขาจะแทงมาเองเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอุณหภูมิภายในกับภายนอกเนี่ย จะมีอุณหภูมิที่เท่ากันถ้าใช้พาราฟิล์มในการพันนะครับเพราะว่าพาราฟิล์มเนี่ยเขาจะปรับอุณหภูมิระหว่างกิ่งกับภายนอกเนี่ยให้สมดุลกันเวลาแตกยอดออกมาเนี่ยยอดก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่จะปรับตัวกับอากาศภายนอกนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่าหากท่านใดที่ไม่สามารถที่จะสั่งซื้อทาง Lazada หรือ Shopee ได้ก็คือไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับเนื่องจากว่าร้านค้าต่างจังหวัดหรือว่าร้านค้าทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีขายหรือถ้ามีขายก็จะมีเฉพาะบางร้านค้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าท่านไหน เล่นโทรศัพท์บ่อยๆหรือว่าสั่งของทางออนไลน์ได้เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้เพราะว่าพาราฟิล์มเนี่ย ถ้าตามท้องตลาดเนี่ยตาม Lazada ตาม Shopee เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งขายนะถ้าเราซื้อทั้งหมดเป็นม้วนบางเจ้าก็ขาย หกร้อยกว่าถึงเจ็ดร้อยกว่าบางเจ้าก็เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยก็เลือกเอาถ้าเป็นถ้าเป็นม้วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นแบ่งขายเราก็สามารถซื้อได้นะครับถ้าเขาแบ่งถ้าเขาแบ่งขายซึ่งผมก็สั่งซื้อไม่มากนะครับไม่ไม่ไม่ได้หมดกล่องที่ผมนำมาใช้ก็สั่งซื้อแบบแบ่งขายมานะครับก็ประมาณรวมส่งก็ร้อยร้อยสามสิบบาทถ้าเอาเยอะกว่านั้นก็ตามปริมาณครับ วิธีต่อมานะครับวิธีต่อมาเนี่ยผมอันนี้กิ่งสาธิตนะครับกิ่งที่ผมนำมาสาธิตนะครับเป็นกิ่งสีน้ำตาลแบบนี้นะครับในการที่จะมานำมาเสียบยอด ก็จะรีดใบเสร็จแล้วก็จะมีตาแตกตรงนี้นะครับ วิธีต่อมาก็คือวิธีการพันกิ่งโดยใช้เทปพันกิ่งนะครับ เทปพันกิ่งเนี่ยโดยทั่วไปเกษตรกรก็จะใช้ขยายพันธุ์พืชในหลายๆอย่างครับซึ่ง ตัวผมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันครับการใช้เทปเทปพันกิ่งพันนะครับพันกิ่งที่ เป็นกิ่งที่เราจะนำมาเปลี่ยนยอดเนี่ย จะใช้วิธีการพันโดยพันได้สองแบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ย เราจะใช้พันโดยการ พันแล้วเว้นตาแตกไว้นะครับตาแตกตรงนี้นะครับสองจุดนะครับเว้นตาแตกไว้แต่แบบที่สองคือพันทั้งหมดเลยครับ จะใช้วิธีการพันสองแบบนะครับสำหรับเทปพันกิ่ง ผมจะพันให้ดูครับ ครับมาถึงมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เว้นตาไว้ เว้นตาไว้ตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้ เราจะเว้นหรือไม่เว้นก็ได้หรือเราจะเว้นช่วง เราจะเว้นตาแรกอย่างเดียวหรือว่าเราจะเว้นสองตาก็ได้อันนี้ผมจะเว้นสองไว้สองตานะครับตอนนี้ ครับในการพันอย่าให้พันกลบตาที่จะแตกออกมานะครับก็คือเว้นเว้นไว้อย่าให้อย่าให้กลบตาเนี่ยกลบตาที่จะแตกมาตรงนี้นะครับ เนี่ยตานี้จะแตกมา ครับในช่วงตานี้ตานี้เหมือนกันจะแตก ในช่วงตานี้จะแตกมานะครับก็เว้นไว้อย่าอย่าให้โดน ครับเมื่อพันเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าในช่วงนี้เราจะเว้นตาตาที่จะแตกยอดออกมาเนี่ยตัวนี้นะครับ เว้นเว้นข้างหนึ่งหรือสองข้างก็ได้นะครับเพราะว่าตาแตกมันมีสองข้าง ครับเว้นไว้ถ้าถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ให้เว้นไว้ข้างเดียวนะครับเนื่องจากว่าอัตราการคายน้ำนี่สูงแสงแดดมันร้อนนะครับ อ่า แล้วก็การพันเว้นตาแตกถ้ากิ่งหนึ่งมีสองข้อแบบนี้ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยให้เว้นไว้เพียงแค่ข้อเดียวนะครับเพราะว่าจะลดการคายน้ำได้ ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าฤดูฝนเนี่ย ก็ให้เว้นเว้นไว้สองข้อก็ได้ครับแต่แต่การพันเนี่ยนะครับในการใช้เทปพันกิ่งพันเนี่ยเทปพันกิ่งเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควรครับเพราะว่าถ้าหากไม่มีการยืดหยุ่นเนี่ยผิวสัมผัสระหว่างเทปพันกิ่งกับกิ่งเนี่ย เขาจะไม่สัมผัสกัน ดีเท่าที่ควรทำให้การอัตราการคายน้ำของกิ่งเนี่ยมีสูงครับเกษตรกรจึงจะต้องใช้เทปพันกิ่งที่มีความยืดยืดหยุ่นในระดับหนึ่งครับ ครับหากท่านใดไม่มั่นใจว่า พันแบบเนี้ยนะครับพันแบบเนี้ยช่วงช่วงที่ผมทำแรกๆพันแบบเนี้ย กิ่งเขาจะตายเยอะนะครับแต่ว่าผมแก้ไขโดยวิธีการใช้พาราฟิล์มนะครับมาพันตรงที่ ยอดตรงข้อตาที่เขาจะแตกเนี่ยนะครับถ้าเว้นสองตาก็ใช้พาราฟิล์มพันทั้งสองข้อตานะครับจะทำให้เวลาเขาแตก แตกตาออกมาเนี่ยตรงเนี้ยครับเขาจะแทงพาราฟิล์มออกมาเลยครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราถ้าพันแบบนี้เราจะประหยัดพาราฟิล์มเนื่องจากว่าช่วงหนึ่งช่วงของกิ่งช่วงเนี้ยเราจะเอาเทปพันกิ่ง พันนะครับโดยราคาแล้วเทปพันกิ่งเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าพาราฟิล์มนะครับแต่มาถึงตายอดตรงเนี้ยเราก็จะเอาพาราฟิล์มพันเพียงรอบเดียวก็เวลาแตกตาเขาจะทะลุพาราฟิล์มมาเลยครับทั้งสองจุดจุดนี้จุดสองแล้วก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะป้องกันการซึมของน้ำที่จะเข้าสู่กิ่งได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเอาพาราฟิล์มมาพันตรงนี้นะครับหรือท่านใดอยากจะลองก็ จะลองแบบไม่ต้องพันก็ก็ได้นะครับก็แตกเหมือนกันแต่ว่า แนะนำว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยให้ให้เอาพาราฟิล์มมาพันหรือว่าถ้าท่านใดอยาก จะมีโอกาสในการที่จะ ติดเพิ่มขึ้นป้องกันน้ำเข้าแผลเนี่ยก็ให้เอาพาราฟิล์มมาพันนะครับ แล้วพันแบบที่สองก็คือพันแบบนี้นะครับแต่ว่าเราใช้เทปพันกิ่งเนี่ยพันหุ้มข้อที่เป็นข้อตาที่จะแทงยอดออกมาเนี่ยนะครับ พันหุ้มทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องเว้นไว้พันหุ้มไว้หมดเลย แล้วเวลาที่ ยอดเริ่มแตกมาเนี่ยเราก็ต้องเอามีดมากรีดตรงเนี้ยตรงข้อตา ที่เขาแตกยอดออกมาเนี่ยครับกรีดออกมาเพื่อให้ยอดเนี่ย สามารถทะลุเทปพันกิ่งออกมาได้นะครับตัวนี้ครับโดยในสวนผมเนี่ยก็จะมีวิธีการพันกิ่งอยู่อยู่แบบนี้นะครับก็คือใช้พาราฟิล์มใช้เทปพันกิ่ง อีกวิธีการหนึ่งนะครับเวลาเราได้กิ่งมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใช้เทปพันกิ่งแล้วก็หรือพาราฟิล์มนะครับเราก็ ไปเสียบแผลกับ ต้นตอเลยนะครับเราก็ปาดแผลเสร็จแล้วได้กิ่งแบบนี้แล้วนะครับเราก็ปาดแผลแล้วก็นำไปเสียบแผลกับต้นตอได้เลยแล้วก็ตรงแผลที่ ตรงแผลที่เราเสียบเนี่ยเราก็เอาเทปพันกิ่งพันให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาถุงใสหรือถุงขุ่นเนี่ย มาคลุมให้เขาซะนะครับเพื่อป้องกันการคายน้ำเนี่ยอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีนี้ก็ประหยัดเหมือนกันแต่ว่า จะมีปัญหาจะมีขั้นตอนเพิ่มมาอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ยหรือว่าช่วงไหนที่แดดจัดเนี่ย กิ่งที่เราไม่ได้พันแบบนี้นะครับ นอกจากที่เราเอาถุงคลุมแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาเอากระดาษมาบังแสงให้เขาด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าโดนแสงแดดเต็มตรงๆเนี่ยจะทำให้กิ่งคายน้ำมากขึ้นทำให้อัตราการติดลดน้อยลงนะครับ ผมจะพามาดูที่ผมทำไว้นะครับในสวนเนี่ยว่าการพันแต่ละแบบเนี่ย มีการแตกกิ่งแตกตาแบบไหนนะครับ มาเลยครับ ครับตัวแรกที่ผมจะพามาดูก็คือการพันกิ่งโดยใช้เทปพันกิ่งแบบเว้นตาแตกนะครับตัวนี้นะครับ ใช้เทปพันกิ่งแบบเว้นตาแตกนะครับ ท่านสังเกตดูว่าในช่วงของ ตาที่จะแตกเนี่ยผมใช้พาราฟิล์มพันไว้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้แสงแดดแรงก็เลยใช้พาราฟิล์มพันครับ จะทำให้เวลาเขาแตกตาสามารถทะลุพาราฟิล์มออกมาได้เลยครับ ถ้าหากท่านใดไม่มีพาราฟิล์มก็ไม่ต้องพันเหมือนผมก็ได้ครับ ก็เว้นเว้นช่วง เว้นช่วงนี้ไปเลยครับ ตรงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้กับช่วงนี้ครับ เว้นไปเลยอันนี้ข้อตาหนึ่งข้อตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อีกข้อตาหนึ่งครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเทปพันกิ่ง ที่ใช้พาราฟิล์มนะครับ ตอนนี้ผมใช้พาราฟิล์มนะครับ ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เทปพันกิ่งในการพันแล้วก็ พันพาราฟิล์มขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้ก็แตกตาแล้วนะครับ ยอดที่ผมนำให้ดูตัวนี้จะใช้พาราฟิล์มพันครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือ นำกิ่งที่ไม่ต้องพันพาราฟิล์มหรือว่าพันเทปพันกิ่งเนี่ย มาเสียบแล้วก็ใช้ถุงคลุมเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ถุงคลุมครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับ ใช้ถุงคลุมแบบนี้ป้องกันการคายน้ำอันนี้จะมีหยดน้ำลงมาแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะเสียบเพิ่งจะเสียบไปประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ตายังไม่แตกนะครับ ก็ให้มาดูก่อนว่าทำวิธีการแบบนี้นะครับ จะใช้ถุงขุ่นหรือถุงใสก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ ถ้าหากแดดแรงนะครับ ให้ท่าน นำพวก พวกแผ่นกระดาษ หนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้นะครับ มาคลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันการแสงแดดโดนโดยตรง แต่นี่ผมใช้ถุงขุ่นนะครับในการคลุม ถ้าหากท่านใดใช้ถุงใสเนี่ยก็ให้เอาพวก กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษทั่วไปเนี่ยมาคลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันแสงแดด คลุมเหมือนกลวยนะครับ ให้ให้ปลายเปิดอยู่ด้านด้านนี้นะครับ ให้ปลายเปิดอยู่ด้านนี้ เวลาคลุมเนี่ย เอา มัดไว้ด้านนี้นะครับ ปลายเขาก็จะเปิดเหมือนกลวยที่เปิดด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือพันด้วยพาราฟิล์มนะครับตัวนี้ พันพาราฟิล์มก็มียอดที่ไม่ติดเหมือนกันครับ ตัวนี้อันนี้ยังไม่ติดยังไม่แตกแต่ว่าน่าจะไม่ติดแล้วแหละนะครับเสียบพร้อมกันครับตัวนี้แตกมาเยอะแล้ว ครับ ต่อมานะครับตัวนี้ ก็เป็นกิ่งที่ผมเสียบไว้พร้อมกันนะครับตอนนี้ เสียบสองยอดในกิ่งเดียวกันตอนนี้ก็ติดแล้ว ครับ ครับสำหรับข้อมูลที่ผมเสนอในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการ เลือกวัสดุที่ใช้ในการพันกิ่งว่า ท่านจะใช้วัสดุแบบไหนในการพันกิ่งพันยอดฝรั่งที่เรานำมาเปลี่ยนยอดเป็นฝรั่งพันธุ์ดีเนี่ยนะครับหรือว่า พืชชนิดอื่นก็ตามนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจการเกษตรทุกท่านและพร้อมกับผู้รับชมช่องสวนเกษตรวันหยุดจงมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในการเกษตรและหน้าที่การงานที่ทำนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ